สวัสดีครับผม มาพ้อกับบ่าวภูมิครับผม มื้อนี้บ่าวภูมิพามาเบิ่งพืชผักสวนครัวที่บ่าวปลูกไว้ใส่อาหารครับผม นี่ครับ เป็นหอมบัวครับผม นี่ที่ปลูกไว้ใส่อ่อมใส่แจ่วครับผม ก็เก็บไปกินบางส่วนแล้วครับ นี่ก็เด็ดไปกินแล้วมันก็แตกใหม่ครับผม นี่สะระแหน่ครับผม กับบักพริก นี่ครับ อันนี้กำลังสิปลูกใหม่ครับผม ผักชีลาวครับ ขายออกดีๆ ครับนี่ กินประจำครับผม อันนี้เป็นใบยี่หร่าครับ ที่บ่าวถ่ายให้เบิ่งประจำครับผม เดี๋ยวมาปลูกแกมอยู่นี่ครับผม นี่กำลังเตรียมแปลงแล้วก็เริ่มสิหว่านใหม่ครับผม ผักกาดผักหยังกาดนี่แหละครับผม ปลูกในฮ่ม กึ่งฮ่มกึ่งแดดครับผม มันกินได้โดนครับผม นี่ผักกาดหิน พริกกะเหรี่ยงครับผม หน่อไม้ฝรั่งครับผม กำลังสิขึ้นหน่อแล้ว หน่อไม้ฝรั่ง งามเลยครับ เดี๋ยวสิถ่ายรูปมุมอันนี้ครับผม นี่ สวยงามครับผม มุมนี้เลย นี่ครับ มีหน่อไม้ฝรั่ง มีผักจิ้งจุ้ยฉ่ายครับผม แล้วก็กวางตุ้งครับ ผักอย่างอีกบุหลายอย่างครับผม จำชื่อบ่ได้ นี่ครับ โอ้ย งามหลาย มาอัปเดตให้เบิ่งครับ ช่วงอยู่บ้าน ช่วงพักผ่อนครับผม ในป่านี่ก็สิมีขึ้นฉ่ายอีกเด้อครับผม ที่บ่าวภูมิหว่านไว้ทั่วทิศทั่วแดนเลยครับผม เพราะว่าเป็นคนมักกินยำอยู่แล้วครับ นี่ ผักสวยๆ งามๆ ครับผม นี่ ขึ้นฉ่ายก็มีครับผม ขึ้นฉ่ายก็หว่านแกมกันไปครับ นี่กำลังสิหว่านผักชีครับผม นำร่องนี่ครับผม หว่านไว้ถ้ากิน ยังได้ซื้อเพิ่นเป็นบางอย่างครับ นี่ จิ้งจุ้ยฉ่าย เพิ่นว่าไปใส่แกงจืดแซ่บๆ ครับ งามๆ นี่ บ่ได้ตัดไปลองเบิ่งอยู่ครับผม อันนี้ก็ใบเป็นหยังคือใบน้อยให้น้องพี่น้องครับ มันเริ่มเป็นต้นแล้วครับผม เดี๋ยวจักหน่อยเป็นต้นมานี่มันก็สิเป็นพุ่มใหญ่แม่นบ่ครับ พุ่มใหญ่แล้วเราก็เก็บกินแบบบ่เบิดบ่สิ้นเลยครับผมบัดนี่สวนผักข้างบ้าน อีกมุมหนึ่ง นี่เป็นผักไฮโดรครับผม ทดลองเฮ็ดครั้งแรกครับ เป็นผักชีครับ ผักชีไฮโดรครับ ผักชีเจ๊ก ใบผักอีเลิศแน่ โหระพาแน่ครับผม ปลูกแซมกันไปครับ กำลังบ่งใหม่ครับผม โหระพา พอดีบานเบี้ยมันไว้นี่ครับผม อันนี้เป็นเซเลอรี่ครับผม เซเลอรี่ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นอยู่ครับผม เดี๋ยวถ้ามันขึ้นก่อนจั่งสิมาถ่ายเบิ่งครับผม เซเลอรี่ กำลังงาม เอามาซ้ำใหม่ครับผม นี่สะระแหน่ครับผม ของใช้ประจำในครัวเรือนครับ นี่บ่าวภูมิกับบงไว้ครับ ต้นหอมครับผม ปลูกไม้ประดับนำกับปลูกไม้กินได้นำเลยครับผม สิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับผม ที่บ่าวกล้าไว้ มีหยังแหน่ อัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อครับผม นี่ ขึ้นฉ่ายออร์แกนิกครับผม ไฮโดรครับ ผักไฮโดรกำลังขึ้นต้นงามๆ เลยครับผม ผักไฮโดรโปนิก ผักชีครับ นี่ ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ อากาศมันหนาวครับผม นี่กะหล่ำดาวครับ กำลังเป็นต้นอ่อนๆ งามๆ ครับผม นี่ หน่อยก็สิต้นงามต้นใหญ่แล้วครับผม บัดก็สิได้เอาไปบ่ง ป๊าด นี่ดีครับพี่น้อง ผักอีตู่ <laughs> สิเอาไปบ่งไสบุครับผมนี่ ผักอีตู่ปลูกใกล้กันบ่ได้กับโหระพาครับผม กับใบกะเพราเพื่อนครับผม ปลูกใกล้กันบ่ได้ ต้องปลูกคนละโซนครับผม นี่ ถัดมาโซนนี้ครับ ขึ้นฉ่ายเริ่มใหญ่แล้วครับ กับผักชีเจ๊กครับ ขึ้นฉ่าย ไว้ใส่ต้มปลา กะแซมไปด้วยผักอีตู่ครับ อันนี้เป็นอิหยังบุ ผัก จำบ่ได้ จำชื่อบ่ได้ครับ หลายหลายผัก หลายครับผม กำลังหว่านใหม่ก็มี กำลังใหญ่ก็มีครับ ใบหอมเปรย์ครับ นี่ ผักมันนี่ก็ ตัวนี้เป็นบักบวบฝรั่งครับผม เป็นซูกินี่ครับ นี่ซูกินี่ปลูกใส่กระถางไว้ถ้ากินครับผม ตัวนี้ก็ลองหว่านใบคะน้าเบิ่งใส่ต้นไม้ครับผม ใส่ต้นสนหอมครับ เพื่อบ่ให้เสียพื้นที่ถิ่มครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นป่าบักพริก ป่าบักเขือครับผม ตัวนี้พริกแดงครับ พริกแดงหัวเรือครับ ปลูกไว้ถ้ากินในครัวเรือน ส่ำนี้ก็บ่หวาดบ่ไหวแล้วครับผม บ่ได้ซื้อเพิ่นกินเลยแหละ ถ้าเพิ่นออกหน่วยครับผม นี่ก็สิปลูกเพิ่มครับผม กำลังให้บ่าวต้นไปซื้อบักพริกหยวกมาครับผม บักพริกหยวกกับบักเขือครับผม ที่ป่นแหน่ แจ่วแหน่ครับผม บักเขือนี่กินประจำในครัวเรือนครับผม ครับ นะครับ ฝั่งพุ้นเนี่ยสิเป็นผักบุ้งครับผม ผักบุ้งจีน นี่สิปลูกใหม่ครับ เตรียมดินเตรียมหยังไว้เรียบร้อยครับผม ฝั่งนั้นก็สิปลูกผักบุ้งแก้วใหม่ครับผม สิลองปลูกใหม่ครับ สิปลูกในกระถางใหม่นะครับ แล้วก็บักเขือเครือ เขือใส่ตำส้ม นี่แหละครับผม พอมาช่วงนี้ก็อยู่บ้านครับ ไปเก็บเห็ดขมแหน่ ไปเก็บหน่อไม้แหน่ครับผม หลักๆ ก็ลงคลิปในบ้านช่องที่ 3 ครับผม ก็อัปเดตสวนผักให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าเป็นจั่งใด งามแล้วบ่ จั่งซี้นะครับผม อ่ะ จะพ้อกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ